ชิงเท่าไหร่ครับพี่เดียว ชิง 4,000 นะครับไม่ถึง6นะครับ ชิงเงินรางวัล 4,000 บาทนะครับ ไม่ถึง 6,000 นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์จบหรือไม่นะครับเพราะว่า
ไม้ลังไก่ สู้กับ พี่ร้อยเอ็ดนะครับ
หลอยข้าวมา
แบมบอบินเบา
ตอนนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวให้อยู่
เกม12แต้มไม่มีดิว
เกม12แต้มไม่มีดิวนะครับ
พี่เอได้ส่งก่อนครับ สกอร์12แต้มไม่มีดิว แต้มล็อกนะครับ
FC เพื่อนแบมนะครับ ขอบคุณนะครับเอก
ก็ 0-0
ชาญชัยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจนักกีฬา 0-0 ครับ พี่เอเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ตัวส่ง
ในเหลี่ยมนี้นะครับไม้ก็ต้องเป็นต่อก็บอกกันนะครับ
0-0
ขออภัยนะครับอย่าลงราคานะครับ
ลูกออก ก็อยู่ที่0-0
0-0 ครับ พี่เอตัดมาเจ้าแบม1 2เรียบร้อยนะครับ
เป็นส่ง
ง่ายได้เลย
0-0
0-0 นะครับ เสิร์ฟตัดไปพี่เอว่าไงลูกนี้ลากมา เตะไม่ให้เจ้าแบมเกี่ยวนะครับใช้ไม้นะครับ
เป็นส่ง
เจ้าแบมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เสร็จยัง
0นักกีฬาพร้อม
สวัสดีพี่เปิ้ลร้อยเอ็ดนะครับ
0-0
0-0 อยู่นะครับ1เจ้าแบม2เจ้าแบมยังไงนะครับเจ้าแบม
เอร้อยเอ็ดได้แต้ม 1นักกีฬาพร้อม
นอกน่าจะท่วมนะครับนอก
1-0
1-0 นะครับ1 2โอ้โห
เป็นส่ง
เรียบร้อยดีนะครับ จบรายการต้องคิดค่าตะกร้อใหม่นะครับ เสร็จหรือยังใกล้แล้ว
0-1
0-1 ครับ1 2พี่เอละเอียดว่าไงลูกนี้เตะไม่ให้เกี่ยวเหมือนกันนะครับ
เป็นส่งครับ
เอละเอียดนะครับฟอร์มสดอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ มาชมกันต่อนะครับ
1-0
1-0 นะครับ1 2จะแบมว่าไงลูกนี้
เอร้อยเอ็ดได้แต้ม
ออกข้างไปนะครับไม้กระดานนะครับ ดึงหรือยังไงนะครับจะแบม
กีฬาพร้อม2-0
2-0 ครับ 1 2 1พี่เอร้อยเอ็ดเตะไม่ให้เกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ
เริ่ม
ครับในเหลี่ยมนี้นะครับเจ้าแบมนะครับก็น่าจะชอบอยู่นะครับ มีเท้าไม่ใช้นะครับใช้ไม้แทนนะครับ
3-0
2-0ครับ 1 2เจ้าแบม ไม่ให้เกี่ยวนะครับ
เป็นเสิร์ฟครับ
ไม้ก็ได้เปรียบนะครับไม่อย่าหลุดเด้อ ถ้าไม้หลุดนะครับ ถือว่าฟาวล์นะครับ
0-3
0-3นะครับ ไล่หน้าขวาไปพี่เอไกลไปหน่อยโอ้โหไม่ข้ามนะเป็นแต้มของเจ้าแบมไป
แบมบอลได้แต้ม
แบมบอบินเบาได้แต้มนะครับเจ้าแบมนะครับสังกัดนะครับไก่ชนนะครับ ภูมินาใหญ่ไก่ชนนะครับ
กีฬาพร้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
1-3
เดี๋ยว
จุดดี
ลูกดีนะครับกรรมการบอกว่าเป็นลูกดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ71ท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับในเหลี่ยมแปลกๆของตะกร้อนะครับ
3-1
โยงมาเจ้าแบม1แบม2นะครับเรียบร้อยนะครับ
เป็นเสิร์ฟครับ
ท่านผู้ชมข้างสนามขำนะครับ คนที่ยังไม่เคยเห็นเหลี่ยมนี้นะครับ เซตน้ำคือไกลปะครับ แบมบอบินเบานะครับสังกัดไก่ชนนะครับครูภูมินายใหญ่นะครับโปรโมเตอร์ของเจ้าแบมนะครับ
กีฬาพร้อม 1-3
1-2พีเอ สั่นแบ็กแก้ไขมายังอยู่นะครับเจ้าแบมเป็นแต้มไหมลูกนี้ เป็นแต้ม
แบมบอลได้แต้ม
ไม้กระดานจะได้เปรียบลูกนี้นะครับ
2-3
2เท่ากันโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับ
แบมบอลได้แต้ม
สวัสดีปังนะครับปังปังนะครับฝากไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชม89ท่านครับ มาพบกันในเหลี่ยมนะครับไม้กระดานนะครับของเจ้าแบมกับเอร้อยเอ็ดนะครับ
กีฬาพร้อม สเต็ปเข้า3-3
ลูกออกไปนะครับ เนี่ยนะสวัสดีท่านผู้ชม100นะครับ100ท่านนะครับ วันศุกร์หันษานะครับพบกันในเหลี่ยมไม้กระดานของเจ้าแบมนะครับแบมบอบินเบานะครับ พรุ่งนี้มีรายการไหมครูภูมิไก่ชน สังหาร
3-3
อาราดิน
ถูกลอดตะข่ายครับ
นะครับ ไก่ชนไว้ทีหลังครับเรามาดูตะกร้อก่อนนะครับ
3-3
พีเอ1ลากมาลูกนี้ว่าไงกระทืบ
ส่งครับ
ถ้าติดเกี่ยวนะครับก็น่าจะเสร็จไม้กระดานนะครับ ครับสวัสดีนะครับ สุรชัยนันทวงศ์นะครับสวัสดีครับ
สกอร์แต้มเท่า3-3
3เท่ากันนะครับสายมาเจ้าแบม2ลูกนี้ว่าไง นะครับเรียบร้อยดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชม22ท่านนะครับ122ท่านครับ
ส่งครับ
ในเหลี่ยมนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ บอบินเบานะครับแบม นะครับเขาอยู่กับไก่ชนนะครับ
สกอร์แต้มเท่า3-3
3ต่อ 3เท่ากันนะครับพี่เอเตะไม่ให้เกี่ยวนะครับ
ส่งครับ
สวัสดีท่านผู้ชม137ท่านนะครับ
3-3
3เท่ากันครับ เจ้าแบม1 2ลูกนี้ว่าไงลูกนี้
ส่งครับ
นะครับเรียบร้อยดีนะครับ
3 แต้ม12 แต้มไม่มีดิว
ไม่ต้องไปเตะตะกร้อก็ได้เอาไม้ไปน้ำมันเสร็จแล้ว1
3-3
2พี่เอร้อยเอ็ด เรียบร้อยดีนะครับไม่ได้เกี่ยวนะครับ
ส่งครับ
นี่ก็ สั่งไงเฉาก๊วยให้หน่อยสองแก้ว เฉาก๊วย
ก็แต้มเท่า3-3
3เท่ากันครับ โยงมาเจ้าแบม1แบม2ลูกนี้ว่าไงโอ้โห
เป็นส่ง
ตีโหดมันโกรธใครนะครับเจ้าแบมนะครับ จบรายการนี้เจ้าแบมจะซื้อตะกร้อให้ใหม่นะครับ
กีฬาพร้อม3-3
3เท่ากันครับ พี่เอ1 2แก้ไขข้ามมาอย่างติดนะเจ้าแบมว่าไงลูกนี้
บอลบอลได้แต้ม
นะครับคู่นี้ชิง 4,000 บาทนะครับ ข้างในนะครับข้างนอกท่วมแล้วนะครับ
นักกีฬาพร้อม4-3
4-3ครับ พี่เอลากมาลูกนี้ว่าไงเตะยังติดเกี่ยว2 3แก้ไขข้ามไปได้พี่เอว่าไงลูกนี้เอาไหม โอ้โหเรียบร้อยดีนะครับ
เป็นส่งครับ
โดนไม้โดนปากสวัสดีเต๋าล้มโชยนะครับยินดีต้อนรับนะครับสนามนะครับตลาดสดน้องเบนนะครับบ้านน้องเบนนะครับใกล้ๆกับบ้านม่วยนะครับ สนามที่เคยเปิดแต่ก่อนนะครับ
ส่งครับ3-4
3-4นะสวัสดีพี่ปิ๊กชัยภูมิครับ เจ้าแบมหนึ่งแบมสองว่าไงลูกนี้ <laughs> ตีโหดเหมือนโกรธใครนะครับเจ้าแบม
ส่งครับ
ไม่ได้เล่นลงนะครับเล่นคนเลยนะครับ
4-3
4-3ครับ ตัดมาได้ดีนะครับพี่เอละเอียดแก้ไขมาเจ้าแบมหนึ่งแบมสองลูกนี้ <laughs> นะครับเรียบร้อยดีนะครับ
แบมบอลแต้ม
แบมบอบินเบานะครับได้แต้มนะครับ
นักกีฬา พร้อม5-3
5-3ครับ โอ้โหพี่เอหลุดจนได้นะครับ
แบมบอลเบาได้แต้ม
วันนี้พี่เอรับแขกทั้งวันนะครับได้ยินข่าวมานะครับ
6-3
6-3ครับ สายหนึ่ง สองพี่เอว่าไงลูกนี้เตะ
ลูกออกครับ
อ้าวลูกออกนะครับกรรมการบอกว่าออกนะครับ
โอเคครับ
ตกเขาหู้พอดีซะล่ะ ว่าหัน 130ต้น7-3ตัดหน้า
7-3 เป็นส่งครับ
<coughs> ภาพเสียงชัดเจนดีไหมนะครับช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สวัสดีนะครับจากคนนะครับ
3-7
3-7นะครับ 1 2จะแบม
อีกแล้วแจ้ง
นะครับในเหลี่ยมนี้นะครับไม้กระดานนะ น่าจะ
4-7
สูงนิดนึง 1 2 3
เป็นส่งครับ
สนามอยู่ไหนครับบ้านน้องเบนนะครับบ้านน้องเบนนะครับติดกับบ้านม่วยนะครับ FC เชิดซันแบ็กเชิดซันแบ็กมาไหมวันนี้
7-4
7-4นะครับ โอ้โห
ออก
ลูกออกนิดเดียวนะครับสวัสดีท่านผู้ชม101
4-7
user ครับ หนึ่งหลุดจนได้นะครับเจ้าแบม
อีกแล้วแต้ม
สนามอยู่หมู่บ้านติดกันนะครับบ้านม่วยกับน้องเบนนะที่เคยมานะครับ
กีฬาพร้อม 5-7
5-7เจ้าแบมหนึ่งแบมสองลูกนี้
คุณครับ
เดินเข้ามาก็ติดนะครับ นะครับต้องขออภัยนะครับถ้าถ่ายไม่จบจริงๆนะครับ
นักกีฬาพร้อม7-5
7-5ครับ1 2เรียบร้อยดีนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โด่งพอมีชัยนะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจนักกีฬานะครับ
เพื่อถึงบอกหกมือว่าแอดแช่บ่ได้เลยวะเห็นแอดก็บ่ได้อุ้ยเซ็งหัก
ประมาณ130 คน
แค่
ครับผม
นักกีฬาพร้อม
มาชมกันต่อนะครับ
5-7
5-7ครับนำเลยไปนำ
น้อยเนาะ
1 2นะครับสำหรับเหลี่ยมนี้
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม้ต้องเหนือกว่านิดนึงนะครับ
นั่นก็ไม่
ไม้หลุดนะครับถือว่าฟาวล์นะครับ
พอยังล็อกกันไปล็อกกันมาครับ7-5
ติ๊กเอาน้ำไป สองพี่เอว่าไงลูกนี้เตะอย่างติดเกี้ยวเจ้าแบม เรียบร้อยโอ้โหตีออกนะครับเจ้าแบมนะครับ
ออกครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนส่ง นักกีฬาพักได้ครับ
มีอย่างนี้ด้วยมีหมดนะครับ
นักกีฬาพร้อม
พี่เอ101 8เซตแล้วนะครับวันนี้นะครับ
5-7
เสิร์ฟตัดหน้าขวามาไม่ข้ามนะครับพี่เอ
เปลี่ยนส่งครับ
บ่ได้ชวนไอ้เปรมนะหาได้ออกมา
7-5
7-5นะครับสกอร์ยังอยู่ที่เดิมนะครับ พี่เอว่าไงตรงนี้เตะ เรียบร้อยดีนะครับ
เปลี่ยนส่ง
จึกเอาเงินทอนน้ำมันนะ
โอ้ยเซ็งเลยเนาะ
คู่นี้มันแน่นอนครับ ไม้กระดานกลับ แต่ละครับฟรี
โอ้ยเซ็งเลยดิ ภาษาข้าวข่อยแหมโอ้ยแย่
5-7
5-7นะครับเกรียงไกร ใจถึงนะครับ เล่นอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นส่ง
เพิ่งเคยเห็นนะครับ คือ
7-5
เขาหาในเหลี่ยมแปลกๆเนาะ ตะกร้อนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับในวงการนี้ ผมก็เพิ่งก็เห็นอย่างอยู่นะครับเจ้าแบมลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ
บอมบอริเตอร์
เอละเอียดนะครับวันนี้รับแขกนะครับไป8เซตแล้วนะครับ น่าจะเหนื่อยเอาการอยู่นะครับ สำหรับพี่เอนะครับเตะตลอดนะครับตั้งแต่มาถึงนะครับ แบ
นักกีฬาพร้อม
มทอร์นาโด <laughs> ครับผมเข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1 แชร์นะครับ
8-5
พี่เอ เตะไม่ได้เกี่ยวนะครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง5-8
5-8ครับ1 2ลูกนี้
ฟาวครับแบมบอลเบาโดนตะข่าย เอร้อยเอ็ดได้แต้ม
เจ้าแบมเล่นดีนะครับเล่นไม้กระดานนะครับเล่นเป็นนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม6-8
6-8 2ลูกนี้
เปลี่ยนส่งครับ8-6
อโนชาใช่ไหมครับ เจ้าแบมตีออกอีกแล้วนะครับ
ส่ง
ครับผมมาได้นะครับพี่ครับ อโนชานะครับทักหาผมได้นะครับในเหลี่ยมนี้นะครับเดี๋ยวผม ประกบคู่ให้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
มีคนรับครับ
6-8
2-1นะครับ เจ้าแบมโอ้โหเรียบร้อยดีนะครับ
เป็นส่ง
ร่างไกลไกลจิผุไป
จับลังไก่
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
จับไก่ใส่ลัง ได้แต่ลังฝาบ่ได้วะ
8-6
ห่านี่มันบ่ให้มันบ่เอาไปขึ้นเดียวเนาะ
ฝาพ่อมีมาเดียวร่างไกลพี่เอลูกนี้
เป็นส่ง
โอ้โคตรยุ่งเลย
อยู่ไหนก็มียุงน้องทุกวันนี้
พร้อม
พร้อม
6-8
6-8ครับ1 2จะแบบว่าไงโอ้โหยังติดไม่อยู่
เป็นส่งครับ
ติดเกี่ยวนะครับแต่ไม่อยู่นะครับ
8-6
8-6นะครับ พีเอ
เปลี่ยนส่งครับ
นะครับฝากไปถึงที่อโนชานะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากมาเล่นที่ร้อยเอ็ดนะครับทักหาผมได้นะครับ ในเหลี่ยมนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้นะครับ
22 แต้มไม่มีดิวนะครับคู่นี้6-8
6-8นะครับ แบม1แบม2ออกนะครับ
ลูกออกครับเอเรได้แต้ม
แต่ก็ตามขึ้นมาแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม7-8
7-8นะครับ แบม1แบม2ลูกนี้
ผู้ส่งครับ
ตีโหดเหมือนโกรธใครนะครับเจ้าแบม สนามตะกร้ออยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับพี่อโนชานะครับอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับบ้านน้องเบนนะครับตำบลกุกกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
8-7
ถ้ามาไม่ถูกนะครับถามทางผมได้นะครับเดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้นะครับเปิดทุกวันศุกร์นะครับพี่1 2
บ
เรียบร้อยดีนะครับ
อลแต้ม
แต่ก่อนนะเป็นสนามหัวโทนนะครับตอนนี้ได้ย้ายมาที่นี่นะครับ มาเปิดที่นี่นะครับ
9-7
9-7
ลูกออก
ใครผ่านมาร้อยเอ็ดนะครับวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์นะครับ
7-9
ถาม
ผู้ส่ง9-7
9-7ครับ
ผู้ส่งครับ
เท่าไหร่ครับพี่
7-9ผู้ส่ง9-7
ท่านไหนเกี่ยวท่านเหลียวเนี่ยหนีมากวันนี่สิกลับไปเอาเขาอีกที
ผู้ส่ง
นะครับฝากถึงโปรโมเตอร์นะครับพี่เดี่ยวไก่ชนนะครับนี่คือโปรโมเตอร์นะครับจัดตะกร้อนะครับ พี่เดี่ยวไก่ชนนะครับ
กีฬาพร้อม
Facebook แหงเขาแหงรอนะครับแอดไปนะครับถ้าอยากได้คู่นะครับ1
7-9 ผู้ส่งครับ
ตะกร้อ มือกระเทย นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ
9-7 ครับ
อือหือ
เป็นส่ง สกอร์ยังล็อกกันไปล็อกกันมาครับ7-9นักกีฬาพร้อม7-9
แบมหนึ่งแบมสองลูกนี้ กระทืบ
เป็นส่งครับ
ตีแต่ละครั้งนะครับตะกร้อพังไปหนึ่ง หมดกันกีฬาตะกร้อ ของประเทศนะ ก็ได้เลยเรียกว่าอะไร <laughs> นะครับ ก็
9-7
ไม่ต้องใช้กระดาน โอ้โหยังอยู่นะครับเจ้าแบมสองเรียบหม
เป็นูส่งครับ
ลูกแต้มนะครับของเจ้าแบมนะครับ โปรโมเตอร์นะครับ
กีฬาทั้งสองทีมพร้อม7-9
หนึ่ง สอง เรียบร้อยดีนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ใกล้ไปมัดใกล้ไปตีจังหัน
นักกีฬาพร้อม
พร้อมนะครับ
9-7
9-7
ออก
ลูกออกนะครับลูกนี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ120ท่านนะครับ
7-9
7-9นะครับพี่เอส่ง เอร้อยเอ็ดส่งมาเจ้าแบมหนึ่งเจ้าแบมสองลูกนี้ว่าไง เรียบร้อยดีนะครับ
เป็นส่ง
ตีแบบนี้ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวนะครับ
9-7
9-7ครับเจ้าแบม เสิร์ฟตัดไปนะครับเสิร์ฟติดปั่นนิดหน่อยนะครับ
เป็นส่งครับ 7-9
7-9ครับ 1 2ลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
เป็นส่งครับ
ก็ยังดีนะครับที่วันนี้ได้มาถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ
กีฬาทั้งสองทีมพร้อม9-7
9-7นะครับ พี่ A1 A2 ลูกนี้สั่นแบ็คยังติดเกี้ยวจะแบมยกขึ้นไปเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ
แบมบอลแต้ม
แบมบอบินเบานะครับ คือสังกัดไก่ชนของเขานะครับ บอบินเบานะครับ
10-7
10-7นะครับ โอ้โหเสิร์ฟตัดหน้าขวาพี่เอว่าไงลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ
แบมบอลแต้ม
คู่นี้จบที่เท่าไหร่ครับสกอร์ เกมเท่าไหร่12นะครับอีกแต้มเดียวเกมนะครับ เอร้อยเอ็ดจะล็อกได้ไหมนะครับ
นักกีฬา ทั้งสองทีมพร้อมนักกีฬาแต้มเดียวเกม 11-7
11-7นะครับ1 2พี่เอว่าไง เกือบติดเกี่ยวนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ 7-11
7-11นะครับ1 2จะแบม เรียบร้อยนะครับ
เป็นส่งครับ
ตีโหดเหมือนโกรธใครนะครับ
เตะแห้งเจ็บ
กรรมการบอกว่าตีแห้งแท้ ตีไม่แรงพี่เอก็เกี่ยวได้นะครับ
นักกีฬา แต้มเดียวเกม 11-7
11-7 1 2พี่เอว่าไงตรงนี้เตะยังติดเกี่ยวลูกนี้ เกมนะครับ
เกม
ในเหลี่ยมนะครับไม้กระดานนะครับจะแบมกับพี่เอร้อยเอ็ดนะครับ
แบมบอลเบา เอาชนะ เอร้อยเอ็ดไปด้วยสกอร์ 12-7 แต้ม
12-7 แต้มนะครับในเหลี่ยมไม้กระดานนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ